สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ หลังจากที่คุณครูได้รู้จักเด็กๆ จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนให้เด็กรู้จักเกี่ยวกับชื่อสถานที่ที่เด็กๆ จะต้องมาเรียนในช่วงเปิดเทอมกันนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูหน่องจะพาไปที่สถานที่จริงเลย เด็กๆ จะได้รู้ว่าสถานที่ที่เราจะมาเรียนนี้ชื่อว่าอะไร มาค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ และนี่นะคะก็คือชื่อสถานที่ที่เด็กๆ จะต้องมาเรียนในวันเปิดเทอมกันนะคะ นี่ค่ะ ชื่อสถานที่ของเราเด็กๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ ของเทศบาลเมืองบางศรีเมืองค่ะเด็กๆจำนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลเมืองบางศรีเมืองค่ะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่คุณครูพาเด็กๆ ไปดูสถานที่จริงซึ่งมีชื่อสถานที่ที่เราเรียนแล้วนะคะ ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ ของเทศบาลเมืองบางศรีเมืองค่ะ และนอกจากจะรู้จักสถานที่ที่เราจะมาเรียนแล้วนะคะ เด็กๆ ก็ต้องรู้จักชื่อห้องเรียนของเราด้วยนะคะ ซึ่งชื่อห้องเรียนของเรานะคะก็คือ อนุบาล 3 ขวบห้อง 2 ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อสถานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเฉลิมพระเกียรติ ของเทศบาลเมืองบางศรีเมือง และชื่อชั้นเรียนของเรานะคะก็คือ อนุบาล 3 ขวบห้อง 2 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าเข้าห้องผิดนะ เข้าห้องผิดไม่เจอคุณครูหน่องด้วยนะ ค่ะ และวันนี้นะคะ นอกจากจะรู้จักชื่อของสถานที่ของเราแล้ว และห้องเรียนของเราแล้ว เราก็ไม่ลืมว่าเรายังต้องมาทักทายกันก่อน วันนี้นะคะ จะมาทักทายกันด้วยภาษาอะไรดีนะ เอาใกล้ๆบ้านเราดีกว่าค่ะ ประเทศพม่าแล้วกัน เตรียมตัวเลยนะคะเด็กๆ ยืนขึ้นเลยค่ะ 1 2 3 มิงกะลาบา มิงกะลาบา วันนี้เรามาพบกัน วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน มิงกะลาบา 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 วันนี้เรามาพบกัน วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน มิงกะลาบา ค่ะ วันนี้นะคะเราทักทายกันด้วยภาษาพม่าเรียบร้อยแล้ว และวันนี้เกี่ยวกับการแนะนำสถานที่ที่เด็กจะต้องมาเรียนแล้วก็แนะนำชั้นเรียนของครูหน่องก็จบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ